สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ก็ เจอกันตลอดนะครับผมก็จะพยายามมาตลอดนะครับยกเว้นบางทีหาพระไม่ได้หาพระไม่ได้ก็ไม่ได้มานะครับแต่ถ้าพอมีพระพอหาพระได้นะครับก็จะมา อย่างน้อยก็ได้มาพูดมาคุยนะครับได้เอาพระมาให้ชมมาให้ดูมาคุยให้ฟังว่าพระแบบนั้นแบบนี้เรียกว่าพระอะไรนะครับ เนาะฉะนั้นนะครับในการเล่นพระนะครับ หลักๆก็จะมีอะไรฮะพวกพิมพ์พระเนื้อพระแล้วก็ธรรมชาติความเก่า นะครับเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าไง นะครับเป็นองค์ประกอบในการเล่นพระในการดูพระอยู่แล้ว นะครับ ก็ ยิ่งถ้าจะให้ดีให้มีประสบการณ์ด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ให้มีประสบการณ์ด้วยในการ ในการเล่นในการดูนี่แหละนะครับ อ่ะไหนมาดูกันดิวันนี้ผมมีอะไรมาให้ดูบ้าง นะครับไหนมาชมกันนะครับ นี่ก็เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับนี่ก็เป็นงานเลี่ยมเงินนะฮะ นะครับถ้าอย่างนี้เขาก็เรียกว่า พวกพระหล่อ นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพระหล่อ ถ้าพิมพ์แบบนี้นะครับ เขาก็เรียกว่าเหรียญหล่อ พวกหล่อเป็นหล่อโบราณนะนะครับพวกนี้ก็เป็นหล่อ อย่างนี้ก็เป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก รุ่นสอง จังหวัดนครปฐมเออขอแก้ไขนะครับ จังหวัดนครปฐม นะฮะ <laughs> ลิ้นลิ้นลิ้นหลวนนิดนึง นะครับก็จัดสร้างขึ้นก็ปีสอง สองสี่กว่าๆนี่แหละสองสี่ ประวัติในการจัดสร้างนะครับก็ประมาณสักสองสี่ห้าศูนย์ นะครับประมาณสักสองสี่ห้าศูนย์ ก็ออกให้ทำบุญในงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับของวัดพะเนียงแตกนะครับ นะครับก็เป็นเหรียญหล่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็นทรงทรงทรงรูปห้าเหลี่ยม นะครับเป็นทรงรูปห้าเหลี่ยมนะฮะ นะครับ เป็นทรงรูปห้าเหลี่ยมมีทั้งแบบมีหูหล่อในตัวและไม่มีหูเหรียญนี้มีหู นะครับเหรียญนี้มีหูนะฮะนะครับมีทั้งมีทั้งแบบมีหูแล้วก็ไม่มีหู นะครับ หลวงพ่อทาเนี่ยนะฮะนะครับเป็นเกจิยุคเก่า นะครับหลวงพ่อทาท่านเป็นเกจิยุคเก่านะ นะครับ ก็พูดง่ายๆ นะครับบรรพบุรุษอพยพบรรพบรรพบุรุษของท่านเนี่ยนะฮะ อพยพมาจากประเทศลาวเลย นะครับตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามนู่น นะครับท่านเกิดประมาณปี สองสามเจ็ดห้าเป็นชาวหนองเสือนะครับ ตำบล บ่อผักกูดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ นะครับท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบห้าปี นะครับที่วัด โพธารามจังหวัดราชบุรีต่อมาเมื่อยี่สิบปีนะครับอุปสมบท นะครับณวัดวงคล้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วก็ ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นะครับแล้วก็เมื่อประมาณสักปีสองพันสี่ร้อย เศษๆก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพะเนียงแตก นะครับวัดพะเนียงแตกก็เดิมชื่อว่าเป็นวัด วัดปทุมคงคานะครับ ตำบลมาบแคมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะ หลวงพ่อทาเนี่ยนะฮะท่านเป็นถ้าพูดง่ายๆท่านชาวบ้านจะบอกเลยท่านดุมากนะฮะ จนเรียกท่านว่าหลวงพ่อเสือนะครับเวลาสมัยก่อนเนี่ยนะครับจะมีงานวัดนี่ นะครับ วัดของท่านนี่นะครับไม่ไม่จะไม่มีเรื่องพวกตีรันฟันแทงกันหรอกนะครับค่อนข้างที่จะกลัวท่านมากนะครับ นะครับค่อนข้างที่จะกลัวท่านมาก ก็เหตุผลที่ได้ชื่อว่าเป็น วัดพะเนียงแตกเนี่ยเห็นเรื่องของพระทาวัดพะเนียงแตกนี่ก็ นะครับ ในงานวัดมันจะมีการเล่นดอกไม้ไฟนะฮะมีอยู่ปีหนึ่งท่านเอามือไปปิด ปิดพลุนะฮะ ทำให้พลุพุ่งออกมาจากกระบอกไม่ได้ถึงกับระเบิดแต่ถ้าไม่เป็นอะไรนะชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกก็เลยเป็นชื่อของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นะครับนี่ก็เป็นเหรียญเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อรุ่นสอง นะครับนี่เป็นเหรียญหล่อรุ่นสองนะ นะแต่พิมพ์แบบนี้ก็ตีทางเหรียญหล่อรุ่นสองพ่อทา นะครับก็ตีทางนั้นนะครับก็ตีทางนั้นนะ เอ่อถ้าอย่างนี้ นะครับถ้าถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้ก็ตีทางหลวงปู่ศุขนะองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินเหมือนกัน นะครับหลวงปู่ศุขปากคลองนะฮะหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ ก็หลวงปู่ศุขท่านก็เป็นเกจิยุคเก่าอยู่แล้วนะนะครับถ้าพูดถึง หลวงปู่ศุขนี่เราต้องรู้จักแน่นอน นะครับเสด็จเตียเงี้ยนะครับก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศุข นะฮะวัตถุมงคลของท่านนี่ถือว่ามีชื่อเสียงมากนะครับโด่งดังมาก แพงมากนะครับแล้วก็มีหลายพิมพ์ออกหลายวัด นะครับแต่ที่ มีชื่อเสียงโด่งดังหน่อยก็วัดปากคลองนี่แหละเล่นหากันเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับนะครับเนาะเล่นแพงมากเลยเล่นแพงมาก นะครับเอกลักษณ์ของท่านก็จะเป็นพวกเนื้อ ท่านก็มีทั้งเนื้อพวกเนื้อชินตะกัวมีทั้งพวกผงคุกลักนะ นะครับหลวงปู่ศุขมีหลายเนื้อแล้วก็เอกลักษณ์ก็มีการจานนะครับมีลักษณะการจานนะพุทธมนต์โลกอะไรประมาณนี้แหละ นะครับ ก็เป็นพระที่ถือว่า ดีทุกทางชื่อท่านก็สุขอยู่แล้วฮะลมเย็นเป็นสุขนะครับเด่นทางเมตตามหานิยมแล้วก็สายเหนียวคงกระพันไม่เป็นสองรองใครหลวงปู่ศุของค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินนะครับนี่ก็เป็นงานเลี่ยมเงินส่วนนี้ครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อสุด นะครับ ไฟผมสะท้อนแสงก็เลยทำให้บางทีภาพผมอาจจะไม่ชัด นะครับผมก็ไม่รู้ทำไมสะท้อนอย่างนี้ นะฮะเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมดึงภาพไกลๆสักนิดแล้วกันนะครับเพราะว่าดึงใกล้มากไฟ ไฟผม ค่อนข้างที่จะแรง นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับก็ถ้าพูดง่ายก็เป็นเหรียญรุ่นแรก นะครับปีศูนย์หก นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะนะครับคงไม่มีใครไม่รู้จัก หลังยันตะก้อเนี่ยนะครับหลวงพ่อสุดนี่ก็เป็นอาจารย์ของ ตีใหญ่นะครับ นะครับ เนาะ สายเหนียวคงกระพันว่างั้น นะครับนี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงไหมนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะ นะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับหลวงพ่อสุดท่านก็ สร้างพระอยู่หลายปีนะท่านก็สร้างพระอยู่หลายปี นะครับก็โด่งดังหลายๆรุ่นนะครับถ้ารุ่นไหนที่ราคาแพงมากแล้วก็ขยับเล่นรุ่นอื่นนะครับผมก็เห็นหลายๆรุ่นนะครับที่ราคายังพอจับต้องได้ นะครับ เนาะสำหรับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ก็พระแต่ก่อนแต่เก่านี่เราต้องเราต้องคิดถึงอยู่แล้วเรื่องสายเหนียวคงกระพันนี่ นะครับสุดยอดเลย นะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์หกนะครับแล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้นี่เลี่ยมเงินนะฮะนี่เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะ นะครับนี่เลี่ยมเงินพร้อมใช้เลย ผมได้ตลับเงินมาใบหนึ่งฮะแต่ต้องใส่ซีลเอาไว้นะครับนี่ล้างแล้วนะครับล้างแล้วใช้น้ำยาล้างเงินล้างเอาไว้ นะครับแล้วก็เอาน้ำยาเอาเอายาสีฟันขัดนะครับ นะครับน้ำยาล้างเงินเวลาล้างถ้ากัดแรงๆจะขาวๆอย่างนี้นะฮะกัดแรงๆจะขาวๆอย่างนี้ นะครับถ้ากัดแรงก็จะขาวๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยแบบใสๆหรอก นะครับก็ใช้ยาสีฟันขัดอีกรอบหนึ่งขัดแล้วสุขัดแล้วได้ได้ได้เท่านี้ฮะขัดแล้วได้เท่านี้ นะครับ ประมาณนั้นแหละ นี่เป็นพระกิ่ง นะครับนี่เป็นพระกิ่ง พระกิ่งเนี่ยนะครับ นะครับเด่นหลายๆทางเลย ไม่ว่าจะเกี่ยวกับด้านรักษาโรค นะครับเกี่ยวกับด้านรักษาโรคเกี่ยวกับทางด้านชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ ถ้ากิ่งใหญ่ๆหลักๆก็จะมีสองที่นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดช้างให้แก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดสุทัศน์ก็ดี <laughs> ผมหลงไปวัดช้างให้ซะนี่นะฮะวัดช้างให้หลวงปู่ทวดนะครับวัดสุทัศน์ก็ดีวัดบวรก็ดีนะครับพระกิ่ง นะครับถ้าเป็นโซนอย่างนี้ก็ตีลงทางวัดสุทัศน์นะครับไม่มีบัวข้างหลังนี่นะครับก็ตีลงทางวัดสุทัศน์ ก็เริ่มมาตั้งแต่สังฆราชแพรเจ้าคุณศรีสนนะครับโอ้อีกหลายๆท่านนะฮะสร้างโทสร้างโซนวัดสุทัศน์เนี่ย นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่าใช้นะพระกิ่งนะครับมีราคาตั้งแต่ แพงๆยันราคาแบบสามารถจับต้องได้ก็มีนะครับพระกิ่งทำอะไรก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ นี่เป็นเหรียญจานฟั่น นะครับเหรียญจารย์ฝั้น คงไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์ฝั้นอาจารย์โล นะครับอาจารย์ฝั้นอาจารย์โล นะฮะวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครนะฮะ เหรียญอาจารย์ฝั้นส่วนใหญ่นี่จะเราจะเห็นนะครับว่าทอสร้างถวายสอสร้างถวายก็คือ แถวนั้นก็จะเป็นทหารไปอยู่เยอะนะครับเพราะว่าแต่ก่อนก็ เป็นพวกเขตชายแดนป่าเขาเยอะอะไรประมาณนี้อาจารย์ฝั้นก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นท่านก็เป็นพระสายป่า นะครับท่านก็เป็นพระสายป่าที่ เขาเรียกว่าไง ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากราคาพระเครื่องของท่านเล่นกันแพงมาก ผมใช้คำว่าแพงมากเลยนะ นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกนี่โอ้โหว่ากันแบบ โหราคาแพงมากเลย แพงจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิด เราสู้ไม่ไหวรุ่นแรกเราก็มีตั้งหลายรุ่นฮะที่เขาเล่นกันราคาที่เรายังยังยังพอยังพอที่จะเล่นได้ นะครับยังพอที่จะเล่นได้นะนะครับ เนาะอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนะครับก็เป็นผ้าที่ โอเคนะน่าใช้ผมได้อาจารย์ฝั้นมาสองเหรียญ นะครับได้อาจารย์ฝั้นมาสองเหรียญ นะครับก็มีหลายๆรุ่นฮะบางทีก็เหรียญคล้ายๆกันก็คนละรุ่นก็มี นะครับเหรียญเหรียญคล้ายๆกันคนละรุ่นก็มีบางทีก็แยกไม่ออกเหมือนกันเพราะว่ามีน่าจะเป็นโอ้เยอะผมมีผมเคยมีทำเนียบท่านนะ นะครับไม่รู้เก็บไว้ไหนละนะครับทำเนียบทำเนียบวัตถุมงคลของท่านน่ะ นะครับสำหรับอาจารย์ฝั้นน่ะนะครับ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ นะครับแสงสะท้อนสะท้อนนะฮะนะครับยังไงถ้าภาพไม่ค่อยชัดยังไงผมต้อง ขอโทษ ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับเนื่องจากบางทีแสง แสงสะท้อนนะครับก็เลยแบบยังยังยังงงๆอยู่ทำไมเป็นอย่างนี้ผมอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนถาดแดงด้วยหรือเปล่านะฮะผมใช้ถาดเล็กแต่ก่อนใช้ถาดใหญ่นะครับก็เลยทำให้แสงอาจจะ มีปัญหาการหักเหของแสงนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับพอได้มาพูดมาคุยกัน อ่ะผมต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ นะครับผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่เนาะขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นะฮะ นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะ นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่สุดท้ายนี้ขอขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ อ่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ